คนไทยเมืองไทยเราพัฒนา
ชอบเหตุการณ์อะไรมากที่สุดเนี่ย
ยังมองเห็นอยู่ไหมครับ ยังมองถึงไหม
มองเห็น รูปจำรูปนี้ได้นะ
โอ้โห
เนี่ย เป็นรูปนี้แล้วก็ทำให้เกิดรูปโน้น
ใช่
มีรูปนี้ทำให้เกิดรูปโน้น แต่รูปนี้เรียกว่ารูปกลางจะหล่อที่สุดเนี่ย สองอันนี้ รางวัลเกาหลีกับแม็กไดไซ รับรางวัลอะไรก่อน แม็กไดไซนี่รับรางวัลรับก่อนหรือเปล่า ระหว่างเกาหลีกับแม็กไดไซเนี่ยลุงรับรางวัลอะไรก่อน ไม่ได้จำเลยนะเพราะลุงล้างหมดทิ้งหมดแล้ว <laughs> ลุงเขียนบอกว่า ชีวิตนี้เป็นของผม ผมขอยืนยันว่าจะซื่อสัตย์และเสียสละตลอดชีวิต ได้ปฏิบัติเช่นนี้มานานแล้วจะมีใครมาข่มขู่กดดัน ก็จะไม่ยอมอ่อนผ่อนตามไม่ว่าจะเกิดขึ้น เป็นไรเป็นกันเพราะผมคือจำลองศรีเมือง อันนี้เป็นเรื่องของลุงหรือเปล่า ลุงยืนยันว่าอย่างเงี้ยว่าใครมากด บังคับกดขี่อะไรไม่ยอมอะเป็นไรก็เป็นกันเพราะผมคือจำลองศรีเมือง <laughs> นี่คือคำปฏิญาณ
เด็กๆมาใกล้มาใกล้ๆลุงมาใกล้ๆลุง
ทุกคน มี เรื่องที่ขอความช่วยเหลือนิดหนึ่งนะพวกเรา ที่ปฐมอโศกไปป่วยที่โรงพยาบาลนครปฐมเนี่ย
ลุงจำลองศรีเมืองนะครับ อย่าลืมนะ ลุงพูดอยู่เสมอๆว่า มาทำหน้าที่
ใช้หนี้แผ่นดิน
ใช้หนี้แผ่นดิน
ใช้หนี้ทำบุญ
และมาทำบุญ
อ่า
ขอให้หลานๆทุกคนอยู่ดีมีสุข อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ปฏิบัติธรรม ไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่ พ่อท่านสั่งสอนเรามา วันนี้ลุงแก่แล้ว ไม่แก่ได้ไงอายุตั้ง90มีใครที่นี่มาอายุเท่าลุงไม่มีหรอก
คุณลุงตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
90
พรุ่งนี้นะครับ90 <laughs> วันนี้ยังไม่ครบ
อีกไม่กี่ปีก็100แล้ว
อ๋อ
โอ้ลุงว่าจะ
อีกไม่กี่ปีก็117ยืนที่สุดในโลก
อ๋อคุณลุงกะว่า117เลยเหรอครับ อ๋อ ก็ดีครับเป็นกำลังใจให้ลูกหลาน ไม่รู้ถ้าคุณลุง117ลูกหลาน จะอยู่ครบไหมเนี่ย117เนี่ย
ไม่ครบก็ตายไปก่อนแล้วกัน
ตอนนี้คุณลุงพักอยู่ที่ไหนนะครับ
กาญจนบุรี
ถูกต้องครับ โรงเรียนผู้นำนะฮะเก่านะครับ อยู่กับใครครับ
อยู่กับคุณป้าสิริรักษ์
วันนี้คุณป้ามาด้วยไม่ได้นะไม่ค่อยสบายเดี๋ยวคุณลุงต้องกลับไปนะ ไปดูแลกันมา ตลอดนะ คุณป้าตอนนี้อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
คุณป้า85
85โอ้ยังจำได้นะ แล้วคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยคนนี้
ชื่อไส้เดือน อะไรวะแซมดินแซมดินมันก็ไส้เดือนเลย อายุเท่าไหร่แล้ว
72มา3-4 วันแล้วครับ
แก่กว่าลุงอีก
แก่กว่าตรงไหนครับ
ผมขาวหนวดขาว
<laughs> ไม่ได้โกนไม่ได้โกนถ้าโกนก็ไม่เห็นหรอก
ผมขาว
โอ้
คิ้วขาวอีก ขาวหมดแล้ว
เอาแปลว่าแก่กว่าเลยครับ72กับ90เนี่ยนะ โอ้โห อยู่กันมานานครับอยู่กันมานานนะ เป็นผู้ติดตามนะ เป็นผู้ติดตามอะเนาะ รับใช้ใกล้ชิด มี ทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยนะนิดหน่อย
หลานๆสบายดีนะครับ
ไม่ตอนนี้ต้องถามว่าอังเคิล อยากได้อะไร
อยากให้หลานๆอยู่ดีมีสุข อย่ามีทุกข์ภัยและไข้เจ็บ ให้ปฏิบัติธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตามที่พ่อท่านสมณะโพธิรักษ์ สั่งสอนเรามานะครับ
สังเกตนะว่าลุงให้พรเนี่ยลุงจะไม่เอาอะไรเข้าตัวนะมีแต่จะให้นะมีแต่จะให้มาตลอดนะ